ตัดท่อทิ้ง
เอา
เอาเลยบ่
ต่อสร้างพี่
เอาละ
อัดหนองไฟครับอัดหนองไฟไปล่องมือเนี่ยบาดโอ้ตะไล
ไปเอาไหน
ตะไลสูตรไหม
ไปไปจุ่มกันนะกันคืนเท่าไหร่
แล้วถามผู้กองว่า
ตะไล
นี่เป็นไดบังไฟสิ้นเทบ่
เอาเอาถอดบล็อกกับมึงอ่ะถอดบล็อกมามันงามมาบังนี่
นี่ยังไง
ถอดบล็อกพร้อมถอดบล็อกดิ
อ่า
พี่ การหางนั่นพี่
จานปองอาจารย์ปองไม่ต้องไปการด มันมีหักเชือกบุนี่ จานปอง
ถอดก่อนถอดก่อนถอดก่อน
จะไปซื้อทองมาใส่บ่นี่
อ๋อบ่อไส้ว่ะ พอจื้อมาแต่มันต้องแข็ง
ดึงเปาะบ่นี่
บอกหัวยังอยู่บ่นี่ บอกหัวนั่นน่ะติ
เออ
แตกบ่ หัวสู้
พ่อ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 
เอ้ยอัน
มุนมุน
นี่ใส่หัวหน้า
นี่เฮ็ดคลิปได้มันคอนเทนต์เนี่ย
เฮ็ดก่อน
ฝีมือตก
ไปมึงกันนะมึงกันนะโอ้สวยงามบ่มึงกันนะ
บ่ผ่านแล้วเนาะ
ครับผ่านบ่นี่โอ้บังนี่ผ่านบ่สั่งพี่ผ่านบ่นี่
หืม
โอ้ยหัวมันขี้เกียจเนาะ
อีหยังวะ เอานี่มัน
ทำพี่
โอ๊ย
หัวหน้าฝีมือตกแล้ว
จะ ทำการการอุดมไฟกับพี่น้องบาทพี่น้อง
เอาสูตร
นี่เราพี่น้องพี่น้อง
เอาสูตรไปจูดบรรณทุ่มปีนั่นแหม่
นี่ครับ ตะไลก็มีครับตะไลก็มีพี่น้องโอ้ครับนี่ครับ
บ่ผ่านแล้วบอกบ่มีแล้ว
เคียงไฮดรอลิกครับ ไฮดรอลิกรุ่นเก่า
แบบหมุน
ไฮดรอลิกรุ่นเก่าพี่น้อง อัตโนมือเด้อนี่เด้อ
ผมอัตโนมัติ
ไปจะไปจูดลงไฟบาทนี่ ครับจูดลงไฟกับพี่น้องเข้าสู่ฐาน
ไอ้ทำไมล่าง ไอ้ล่างมั้ย พี่จักบังเขาบอก
สร้างพี่บอกเป็นคนล่าง ผาดจุ่มน้ำดึงออกเลยนะสร้าง
ของบ้านมีอะไรบ่นี่
เอาไทย ให้พี่น้องเมืองกว้างกันเลยครับ
เอาเอาสำรวจเอาบ่นี่ บอก สำรวจคือเหียนแท้ บอก
ห้าสี่สามสองหนึ่งไปไป
จุด จุดครับจุด ไฟสร้างสิ้นเลยนี่
โอ้ยมันแตกแล้วใช่ไหมเก็บได้ห้องแตกนี่
มีการแตกพี่น้อง มันจะขึ้นที่รีท่าเดียวเลย
เก็บแต่ไหนเสียบแต่ไหนทองสลัน เป้ากันน่ะ
บ่เขา
เดี๋ยวเขาก็ด่ามา
เอา
ว่าจะพากกล่องลมได้ยังไงนี่
แตกดอก ไฟหู้ตัวอีหยัง
นั่นแหละมันได้แตกดีเฮ้ย
โอ้พี่น้องขึ้นแล้วโอ้นำประทันเลยบาทนี่ นะครับสร้างพี่
หัวบานดิ
ล้างหูล้างหูสร้างพี่
กินมันก็ลงมาซื้อหัวดิ
นี่ไป
มันสิไรมันสิไปทางไหนแต่มันไร
จุดพร้อมกันเนาะตะไลเนาะ
โอ้หันมันคือขึ้นไว้ใช่ปะ
ตะไลสอดเดียวกับพี่น้อง กุดบายทั้งหลายไว้รุ่นนี่
โอ้ โรแมนแล้ว
ก็ไฟว่าแบบไอ้แช่มีก็ไฟวะ
เชี่ยมาจุดพร้อมกันไหมเชี่ย
ว่านำ
พี่สิ้นจุด
นี่ก็ไฟกลับ
มันต้องจุดสองอันพร้อมกันเนี่ย
นี่ก็ไฟกลับเดียวสิจุดยังไงพร้อมกันเอา
แล้วก็ไฟมีอีกนะ
แช่มีก็ไฟไว้ แซม
เงียนบ่เนาะ
นี่กับไฟบ่
เอาไทย ไทยเดี๋ยวไปเอาใหม่ก่อน
แล้วก็ไปแซมแล้วก็ไปแซม
บ่ปองบ่ปองน้ำบ่ท่านท่านบ่องไฟ
เดินฟัง
บ่ปองน้ำท่านบ่องไฟบ่หันลงหม่องบ่ปองอัดหม่องไฟเลย
แต่ว่า แต่ว่าเลี้ยงเลี้ยงหายนะสิมาหาเฮาดินี่ไปได้สิ
เป็นจังได เจ้าหันมันไปน้ำกันนี่ไหมล่ะหรือหันหันแยก
มัน หาคนละทางดิ
เออเอาหัน
บ้านนี่มันสิบ่ติดพร้อมกันบ้านความหมายเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายบอกก่อน
ชิบหายดิผมแบรนด์นี่ <laughs> เอาเลยได้นี่
เอาละบ่
บ่บ่อันนี้สัตว์อันนี้ยาวอันนี้สั้นอันนี้อันนี้เขาซาอันนี้เขาเร็ว
อืม
เดี๋ยวถ่ายบอกก่อน
สูตรได้นี่
พ่อปองว่าเฮ็ดสูตรนี่ไปมันสิบ่ชิบ
มึงถ่ายได้บ่
ถ่ายเลย
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
อะไรคือว่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ย มาจูดความกัน จูดความกันนั่นตัว
ลมปัดลมปัดลมปัด
หายกันช่าง
เพิ่นน่ะ ลุ้นเบิดแล้วยาซื้อบาดนี่ มันแหนมแซม แหนมไปเลยเฮา มันนั่งห้างไปเลย
สูดสูดจังหน่อยที
จุดแล้วพี่น้องจุดแล้ว
เอา
เอา
มันจะขึ้นมาดิ
เอามือกล้องไปยังไงมือกล้อง
ถ่ายเอาดิ
แห้งก็ด้วย เห็นบ่บังเนี่ยว่าแม่น
บ่ได้บางแรกมือ
ใกล้ตัวหางมันตัวหาง
ตำเองเด้ ไอ้แซม บางแรกตำเองเด้
ว่าอยู่นั่นละ
เอาเอา
มันโหดพวด
เอาได้บาดนี่ มันจะขึ้นมานี่
โอ้ยจนนวลแม่
อยากจะสู้เบียดท่าทานไป
ไปเสือก็
อืม กูโดนไหม กูโดนไหมนะแซม
ทื่อ
โอ้ย ไอ้ห่า
ลากมาสู้หูเราไปนี่ทางพี่
นวลบ่ปาน หัวหน้า เสียงผู้ใด
นัด
โดนไหมมา
งงบ่ ลูกว่านผู้ใด
จังไดอยู่นี่จังไดอยู่นี่
โอ้บักนี่ก็เลย
ให้ไกลชิดเด้อ ของไฟไทยลาวอ๋อคือจุดโหดแต่อ๋อ
พ่อจะใส่มาที่ต่อมาไม่ที่
ในธงเด้
เออ จังซี่ได้ไหม
นี่เขาอยู่ฝ่าเลยครับ
หายครับหาย
หายเลยครับ
หายแล้ว
หายมาสั่นหายมาสั่น
ต้องการบอกวิปัญญาหายวงเจ้าเร็วๆฝ่าฝนมาแล้วหุ่น
เออ
เอาถ่ายได้บานครับ
ขึ้นงามดีขึ้นงามดีบ้าง อยู่ใส่วุ้ยมาตกใส่หัวขวางตี
เอานี่นี่แนวสด รถคันนี้
เขาซอดอยู่บ่อยู่นี่
ทอดเนาะ เอามาจับเนี่ยจับนี่ บอกเอาจับไว้เดี๋ยวรถก่อน
ขึ้นทางครับใส่ปะ
แซมสีห้องพร้อมไปเลย
เมียง
ใส่ปะหกสิบวีบ่
แซม แซม คนแม่นละไว้
เดี๋ยวลงแซม
ใหญ่ปัน
ปาด
เร็วคุณมันมาแล้วคุณ
เอาต่อบ่ต่อใส่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหนีเลย
ครับจิร่องมือครับพี่น้องบาทนี่
เมียง ล่มพร้อมได้นี่
มาสู้กันแตก
แซม ไอ้เบิ่งขี้ฟ้า
ก็จังบ้านเนี่ย
โอ้พี่น้องฝนก็จิบ่ฝนครับ
เอาเอา
คนที่บ้าน
ใช่หรอใช่ไหม
ต่อ พี่ไปใส่วะ
มาแล้ว
กูจะเปิดน้ำ
ครับฝนที่ตกครับฝนที่ตกครับพี่น้อง
กูจะเปิดน้ำมึงเป็นบ่
จี้จี้จี้
ครับ
จะพ่อไหมเหรอ
พี่ลาเบิ่งล่มพี่ล่มโคตรแห้งเลยวะ
โอ้ครับมึงฝนนะครับ
เมียงบรรยากาศ
พ่อจุดลงไฟครับพี่น้องฝนกลับมาพี่น้อง
ล่มก็แห้งบาด
มาครับมึงไปทำงานครับมึงไปทำกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมียบ่ครับ
สุดยอดของล่มไม่ได้ว่าป่องนี่ป่อง ป่องเบิ่งขี้ฟ้า ป่องเบิ่งล่มพี่เบิ่งล่ม
เอา
เอาไหม
เอาไปคิดเอาไหม
เอาแม่จี้แม่
กี่เลย
ไปมี่
เอาแดง
ฝ่าโคตรน่ากลัว
เอาให้ไว้เอาให้ไว้
กี่ใส่ก็ได้
แซมเอาเอา
มันบูจักได้แค่จังไหน
กี่เลยกี่เลยกี่เลยสามสองหนึ่งไป
อันนี้ก็ได้ที่รถ
โอ้พี่น้องมึงครับ
เอาพี่พี่คน
หมดแล้วเก็บของเก็บของ
โอ้เห็นเลยพี่น้อง บริบักกี้ฝากไว้ก็แจ้นะครับพี่น้องเด้อฝนที่ตกแล้วบาทนี่โอ้ย เอากาวาดีครับ